ยินดีต้อนรับสู่ Rov
ไปฮะ แต่มีอาญา มันไม่มีคอนโซลอ่ะ ต้องเล่นเอง ความหวังอยู่ที่นาคอส what the fuck ไม่นะ เนี่ย
ศัตรูไปด้วยกัน
ความหวังของทีม อยู่ที่นาครอสแพนด้า full tank นี้
Define the rules of dimensions.
แพนด้า full tank เลยโอ้
Stars.
อาญาลงจากหัวนะเว้ยอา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 ญาอาร่า
ของเราถูกโจมตี
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่เกี่ยวข้าวเหนียวมะม่วง ใครที่กำลังหา ไอ ดี Rov แต่ไม่อยากปั้นเอง ผมขอแนะนำเพจนี้เลย แอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อขายรหัสเกม Rov เพจดีไม่มีโกง ที่มีผู้ติดตามมากกว่า สองแสน คน มี ไอ ดี เริ่มต้นตั้งแต่ สามสิบ บาท ฮีโร่เยอะและ skin rare เพียบ และใครที่อยากขาย ไอ ดี ก็สามารถขายที่เพจนี้ได้เลย ขายปุ๊บได้เงินทันที ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิป ส่วนใครที่อยากเติมคูปอง Rov ผมขอแนะนำเพจพ่อมดเคเบิลเพย์ที่มีผู้ใช้บริการมากกว่า หนึ่งแสน คน คลิกเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคเบิลเพย์เกม ดอท คอม เติม Rov เพียงแค่ใช้ Open ไอ ดี ได้ส่วนลดจัดเต็ม ได้รับเคเบิลคอยทุกๆ หนึ่งร้อย บาท ใส่โค้ดส่วนลด BeckGamer เพื่อรับส่วนลดได้อีกด้วย เปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้องที่เคเบิลเพย์เท่านั้น ตอนเติมนะครับ อย่าลืมใส่โค้ด BeckGamer พิมพ์ใหญ่ด้วยนั่นเองนะครับ ใส่เถอะครับ ได้ส่วนลดและเขาก็จะได้จ้างผมต่อ อุ้ยครึ่งหลอดแท็กไม่ตาย
ถอย
เฮ้ย มันไม่ตาย เอาตาย <laughs> ยูเอเบิร์ด ขอเลือดนะจ๊ะ เสียดายฮายาเตะไม่ตาย เฮ้ยเฮ้ย ไม่อืออุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ย อย่าให้มันรอดดี ทำอะไรอ่ะ เอ้ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้โห หมด
skill ultimate ยังไม่พร้อม
หมดว่ะ หมดความหวังนั่งน้ำตาลินต้องเอา dark ว่ะก่อนไม่ไหวละ เพื่อนเราโลกันหมด
Just beginning.
Dragon has been defeated.
ตอนนี้ยังไม่ได้อ่านเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมอ่านให้นะครับ หลังจบเกม
Stellar core.
นะครับผม เฮ้ย โอ้โห เกือบสยอง โอ้โห ไม่น่ารอเลย ทำให้เล่นง่ายดิ
This is how the Constellation Magic Troupe makes an entrance.
โอ้โห ไม่น่ารอเลยอ่ะ จริงๆนะ โดนรวบอ่ะดิ อืม เอาหนักนะ มันเอาหนักนะ
ขอโทษด้วย ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี ถอยก่อน
เฮ้ย ป่าโดนด้วย what the fuck อย่านะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เนี่ยพอมันเป็นอาญาแล้วมันโซนอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
The stellar
ถ้านาคอสตายก็คือแบบทุกอย่างคือจบ
Shatter the chains.
ไม่ชอบตรงนี้แหละ ไม่อยากให้มีอาญาอยู่ในทีม แล้วก็ไม่อยากให้มีอาญาอยู่ฝั่งนู้น
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
กำลังถูกส่งออกไป
เฮ้ย ที่แต่ไปตีไม่ค่อยเข้าเลยวะเอ้ย ตายเนี่ย เฮ้ยมันฟิกปาด มันปาดไปแล้วปาดแล้ว ปาดยังปาดยังปาดแล้วปาดแล้วปาดแล้ว โอเค จริง โดนหมดแล้วตอนเนี้ย
Trying to uncover the truth behind magic will only lead to losing oneself.
รีทำไมใครเขารี นี่มันครึ่งหลอดโดนแล้วน่ะโดนแล้วน่ะถ้ามั่วโดนแล้วน่ะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ยเคลียร์หมดเลยเหรอ เนี่ย ให้เตะเอาจริง
เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน ต้องการกำลังเสริม
แม่เตะไปเอาตังค์มาจากไหนเยอะแยะวะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ยหูได้อะไรขนาดนั้นน่ะ
Shining star is the best form of applause.
ไหวปะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เรียบร้อยสองหนึ่ง <laughs> เฮ้ยอาญาเอาเอาเอาฮิวเลือดมาให้ เยี่ยอย่างเอา เขามั่นใจในตัวผม นี่ไงเบิร์ดเบิร์ด damage เบิร์ด damage อ่าแดดแดดแดดไปแล้วแดดไปแล้ว
ยังไม่พร้อม
คีร่ามา กูไม่รอแล้ว mage อ่ะเหี้ยรอแล้วตาย
To the constellations! My assistant, hidden among the myriad of stars.
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
The target is secure. Shift the stars! Change the shadows!
เฮ้ยฮายาเตะไปเอาตังค์มาจากไหน เฮ้ย
ต้องการกำลังเสริม skill ultimate
เล่นนี้ตรงกลาง
โจมตี
Redefine the rules of dimension.
นี่ไง อืมอุ้ยไปไกลแล้วไปไกลแล้ว มาดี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 
Shift the stars! Change the shadows!
กลางเลยกลางเลย ฮายาเตะไม่ตาย
I don't revel in applause.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Inspires me further. A thousand times! Don't blink. Magic is just beginning. Ah. To the constellations! Shift the stars! Change the shadows!
เอ๊ะเตะยังเอาตังค์มาจากไหนอีกเนี่ย กูว่ากูฟาร์มทั้งวันแล้วเนี่ย นะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
นี่ไง ถึงมาจากไหนอะถึงมาจากไหนอะ อายะโอเค อ๋อโจ๊กเกอร์ยิงฟรีอ๋อ ยังไม่ฟรีละไม่ฟรีละไม่ฟรีละ มันต้องไปเคลียร์มันต้องไปเคลียร์บรรยากาศด้านบน ก่อนฟรีก่อนฟรี
Magic is about making things possible.
นี่เราเรียกไอ้ตัวนี้มันเอาอยู่นะ เนี่ยเกือบแห้งอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย solo queue เอาดิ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 
Magic is just beginning.
โอ้ยเบิร์ดรอเลี้ยว ใช่อะไร
To the constellation!
เอาเล่นดิ เอาติดเคียน่ะเอ้ยฟิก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  ฟิกฟิกฟิกแปะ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 แล้วก็โดนแปะแล้วก็โดน แปะแล้วก็โดน ปึ๊บ นี่ไงนี่ไงขี้ระเบิดระเบิดหน้าสั่นดักแดกดักแดก
Shines anew. You fall through the universe.
เฮ้ยกบไม่มีฟิกเล่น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 ไอ้แพ็ก
โจมตี
ให้เตะไม่อยู่ให้เตะไม่อยู่ปึ๊บปึ๊บ skill สองปั๊บเอา กูเล่นกูเล่นสุดแล้วกูเล่นสุด เฮ้ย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 เกือบโดน อะไรยึดอยู่ ทำไมคีร่าไม่ตายไหม นี่มันเล่นนั่นน่ะมันเล่นน่ะมันเอาสูตรนั่นน่ะมันเอาสูตรนั่นน่ะมันเอาสูตรนั่นน่ะ เฮ้ย โอ้โหมันมันได้หลายรอบอ๋อเหี้ยอาญายังไม่เกิดตึมตึมตึมยักกระหม่อมปึ๊บปึ๊บปั๊บอุ้ย นิดเดียว สวย เฮ้ย double kill อย่างนี้ก็สวยดิ สองหนึ่งอ่ะ เกือบแตก เลือดเด้งไงห้าแตก
Releasing the stellar core only takes two steps. Shatter the chains and return
เลือดเด้งห้าแตก
star soil. Fall the stellar core.
เนี่ยฟ้าฟ้า ไปแล้วกู เฮ้ยเฮ้ยยูเอยูเอโดน
To the constellation!
พยายามไปรวยมาจากไหนอ่ะ
The shining starlight is the best form of applause.
จะบ้า เมื่อกี้สนิท สวยจังครับ <laughs> นาครอสนาครอส
Dark Slayer ออกมาแล้ว
นี่ไง มองเห็น ใช้ตาทิพย์
It's not the final act. We shall meet again.
เอ้า เดี๋ยวแคนเซิลทำไมอ่ะ
It's not the final act. We shall meet again.
ช้าเลย
buff ฟ้าเรายังไม่เกิด เคลียร์คลิปเลน Dark ที
I don't revel in applause, but the smiles from retrieving the stellar core indeed inspires me further.
อ๋อ ไอ้บูเกิดบูเกิด มันไม่กล้าห้าวมันไม่กล้าห้าวเปิดตามีไหมออกเปิดตาก็ได้นะ เฮ้ยไม่อยู่ ไปไหนวะ เหี้ยหวาดเสียวว่ะ
เคลียร์คลิปเลนมังกรที เคลียร์คลิปเลนมังกรที
เหี้ย
Stellar core.
เหี้ยหวาดเสียวว่ะ
Magic is about making the impossible happen.
เฮ้ยมันจะเล่นกลางเฮ้ยฟิกรวบ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ปึ๊บ
ถอย ถอยใจเย็นๆเราชนะได้นะ
เนี่ยมันไปไหนวะฮายาเตะ
Ah. Fall the stellar core. A surprise that's both unexpected and brings a knowing smile.
ขอชุดเดียวฮายาเตะ
That's what you call a true surprise.
โอ้มันยืน save ด้วยนะยืน save ด้วย เฮียนี่มันเป็นน่ะไอ้นี่มันเป็นน่ะ
Trying to uncover the truth behind magic will only lead to losing oneself.
ขอบับบู เอารอเรียวก่อนคือชิลอยู่ เดี๋ยวระวังไฮยาเตะลำหมดนะหมดตี้
Cured.
นี่มีเกิดอยู่มีเกิดอยู่ รอบนี้ต้องไฟท์ก่อนว่ะเราไม่มีคนค้ำค้ำคองอ่ะน่าจะตียาก ไม่ได้ไม่ได้ มันไม่มีคนค้ำคอง กูว่าอยู่ในพุ่มนี้ชัวร์นี่นี่พุ่มนี้
The universe will witness the light
เฮ้ยเหี้ยโดดใส่เลยเหรอ
core.
เหี้ย เฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ป่าสอง ปาดปึ๊บ เฮ้ย เหี้ย ตายเหรอเอ้ยตายสามไอ้ยตายสี่
Constellation magic.
เฮ้ยทำไมหนูตาย <laughs> เฮ้ยไม่ใช่โดนมาหลอดปากเหรออือหือ เอาไม่มี buff มามามาเราเรียกไม่ได้ลำหรอก จริงพูดจริง ปั๊บเฮ้ย งัด ปาด นี่ไง ก็ขอแค่ปาดเดียว สองพันกว่าก็แค่นั้น ฝากกดไลค์นะครับฝากกดไลค์ เนี่ยมีอาญาเล่นแล้วแม่งแบบกดดันเพิ่มร้อยเปอร์เซ็นต์แม่งอาญาขึ้นหัว ก็ฝากความหวังเงี้ยแม่งแข็งมาล้างด้วยนะ เมื่อกี้ปาดติดคลีไปในระดับสอง เจ็ดสิบสี่ดาว ถือว่าได้อยู่ อ่าอุ้ย damage แสนหนึ่งว้าว